ดีว่ะ
เออสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันในช่วงบ่ายใช่ไหม
บ่ายอ่ะบ่ายครับ ค่อยบายบายครับ
บ่ายบ่ายสองกว่าเหรอ
นี่เขาบอกว่ามันเพชรอีหลีไหม
ฮะ
เขาบอก ถ้าพริกนี่ พริกนี่ ยิงเปี้ยมัน จังเนี่ย มันเพชรอีหลีไหม
เอ๊ะไม่รู้
อืมอีหลี
สองหน่วยไปสองหน่วย
มันไม่ค่อยเผ็ด เนี่ย
สองหน่วย
ไม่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 คือไม่เหนื่อยอ่ะ
เอาสองหน่วยเมีย
บอกเลยเดี๋ยว
เนี่ยวันนั้นว่าบ่เห็น
พี่ก๊อฟเจ้าคือรู้อ่ะ พี่มาเจอเนี่ยมันค่อยเผ็ด
กินประจำ
เนอะ
มาม่า
เหรอ
ต้มมาม่า
บรรยากาศ ก่อนติดตั้งเวที
ยังอีกมานี่ สวัสดีครับก่อนที่ไปทายนั่น ไปให้เขาปิดเพลงก่อนนั่น <laughs> โอ้ย ปวดพวกม่วงบักแตง
ผมเปิดเอง
เออไปตามนั้นสบาย ตามสบาย พี่น้องกันนี่ลุงไปยาวอีกแล้วพุ่น
สวัสดีครับ
ทายทีมงานกินเข่าวเบิ่งเอาหลดเลือดในของน้ำตอนนี้สิทายมาตามไปทายตอนนี้ ไป โอ้ก็ได้ขายนะหมอเล่า เราขายถั่วจักบาทล่ะ
ห้าสิบ
ฮะ โอ้ยหกสิบซา
เอ้า ก็วางสั่น
ออกไปซื้อเลย โอ้ยบัดนี้ตายไม่ใช่เอาไม่ใช่ดวงสี่สิบบาทนะ
บ่บ่ บ่บ่
เอามายืมสิบบาทนะจ๊ะ
อ้าวพอดีละพอดีมาแล้วแปดเก้าเจ้าอ่ะ
เห็นบ่นี่เสียให้บ่จังเอาเลือดใจบ่ล่ะพี่น้องเอาก็ว่าสั่นว่าสี่เถอะตายยากเลยกำลังบอกว่า ก็ถืออายข่อยมื้อละสี่สิบบาทเป็นบ่นี่
ก๋วยเตี๋ยวผัดห้าสิบอ่ะนี่
เออก๋วยเตี๋ยวปัญหาสิบน่ะ
อันนี้ไปขอมา
อันข่อยเว้านี่บอกก็ว่าเว้าเห็นบ่นี่เซ่ข่อยจังไดเนี่ย
มาแล้ว
ถามเขาจะบอกหามาเลย
มันจะมาพอดมาหันนี่นี่
ว่ากำลังว่าสิยืมอันแอดมินจางพี่น้องนี่ว่าปั๊บกับมาโลดนี่ ให้เฮาสี่สิบบาทเห็นบ่นี่สมมุติว่าเขาเจ้าขายห้าสิบเห็นบ่นี่น้ำก็บ่ได้กิน ข้างไปสิบบาทมันสิข้างติ นี่ข่อยเหลือใจบ่นี่เห็นบ่นี่ให้ข่อยมื้อละสี่สิบบาท
อยู่หมองเซา
แม่คือเบาน้ำมานะ
เอานี่ดิทั้งน้ำแดงทั้งน้ำขาวน่ะ
ห้าบาทก็พูดกันยากสี่บาทน่ะ ขอใจอยู่ว่าต้องงวนรถงวนล่าขอใจอยู่ตรงนั้นแต่หาดค่าน้ำมันน้ำมันแต่หาดกันกันยังบอกว่าขอจะหกสิบจ้าเคยก๋วยเตี๋ยวห้าสิบน้ำเปล่าสิบบาทอ่ะหกสิบเป็นยังดีนะ
แม่จะจะเฝ้าลงรถได้ไหม อยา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 เอา
กินยัง
อยาอยา
ถ้าอยากสูบก็ร้อยหนึ่งละมือหนึ่งอยากสูบไม่กินอิ่มคือเขาวะ
อย่างอย่าสูบใส อย่าสูบใส
ฮะ
อย่าสูบใส
เดี๋ยวเปล่า
อืมเขาทายอยู่นั่น
เดี๋ยวเปล่าเพื่อน แล้วจิดึกด้วยขนมเส้นนี่เนี่ย
อยาอยาแม่อยาอยาอยาแม่
นี่
โอ้ผมเสียดายขนมเสียน
ตำว่าบะม่วงตำบะม่วงวะกินไป
กำลังเว้าพื้นไป
กิน
ตำม่วง
กินแล้ว
ขอนะสิบบาทเพิ่งขายก๋วยเตี๋ยวห้าสิบ
อืมก๋วยเตี๋ยวแล้วห้าสิบบาทนั่นน่ะเจ้าคือเห็นแล้วสี่สิบ
โอ้ยเอาสิบห้าบาทเนี่ย
เอา เอาพอดีน้ำขวดนึง
พี่น้อง
พอดี
น้ำเปล่าก็บอกว่าขวดสิบบาท
น้ำเปล่าอยู่ในรถ
น้ำเปล่าเลย บ่เหลือละกู ความดีที่สร้างสมมาหมด
เบิดละเบิดเบิดละเมื่อ
อืมฝากให้เจ้าของอย่างกูสั่งเจ้าของเลย
สักเม็ดสิสักเม็ดสิ
เฮ้ย
เอา นิมนต์กันหน่อย
บอกให้ให้พี่เน้นไหม
เอา
เออเนี่ยพี่เน้นคำเดียวเลยรู้เรื่องเลย
ไหนเนี่ย
เออคำเดียวรู้เรื่องเลย
นี่
ไม่ต้องจิ้ม
หาน้ำมาถ่ายแล้วเนี่ยเราจะให้เลย
นี่ป่ะ
แล้วบอกว่าบ่เผ็ดเนาะ
นี่นี่ไม่คลิป
นี่จะว่าบ่ผิด
เนี่ย
คำเดียวคำเดียว เออ เป็นไหน
ไปจ่ายในกล้อง
มันม่วนอย่างวะนี่ ยับกล้องออกแน่เจ๊
เมื่อกี้เมื่อกี้
หน้าแดงเราหน้าแดงเราเหรอ
บ่เพชรนี่เลย เพราะว่าไอ้
ยับกล้องออกแน่เจ๊
เพราะว่าไอ้กินเผ็ดเลยกินเผ็ดไม่ได้เลยเออว่ะ เพิ่งกินเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งกินเลยเนี่ย
ค่ะ เนี่ยข่อยเงินข่อยสี่สิบบาทข่อยจะกินเกาเหลาได้บ่เนี่ยข่อยสิจกเข่ากินก็เกาเหลาดอก ห้าสิบบาทข่อยมีปัญญาดอก
เนี่ย
เออเดี๋ยวจังว่ากันเด้อข่อยที่หลังคุณดอก
บอกคือป่ะ ก็ดีน้องกำเนาะ พี่อ่อน
ไปกินข้าวก็เกาเหลาดอก
แม่ย่าแม่ย่า <laughs> นะ
ประวัติดีอยู่แต่ข่อยอยากประหยัดงวดรถงวดล่าเพิ่นว่า โน่นนี่นั่นประวัติมันดีแล้วนะ
เออว่ะมันก็ไม่ค่อยเผ็ดว่ะเออพี่
เห็นไหมได้ตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องนี่ ทีมงานตัดติดตั้งเวทีมื้อนี้นะครับประมาณบ่ายสามกว่า บ่ายสามกว่าๆนะครับ เตียนอ่อนๆนะครับ ได้ติดตั้งเวที ไว้เลยนะครับมื้ออื่นเขาก็จะได้ลงของลงอย่างแต่เช้านะครับ ก็จะได้เหลือเวลาเฮ็ดแนวอื่น
จางจาง ได้กินสองถ้วยแล้วเพิ่นเลี้ยงเฮาผู้ละถ้วย
โอ้
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับ มึงว่ากูคอนเทนต์วะมันไม่แม่นคอนเทนต์มันเรื่องจริงดินี่ กูอยากเว้า
เบิดโตเบิดโตเบิดเนี่ยเบิดโตดิ
แค่เจ้าสิบอผมไปว่าบ่ล่ะ แค่ก๋วยเตี๋ยวมันก็ขออีกเนี่ยแต่แค่เจ้ากับเองจะได้เนาะ
เอาเราไปแล้วพุ่นล่ะ
ให้เราไปโจกเขามาฉีนเขาก็ตัวเรา บ่กินเส้น เออพอประหยัดกับประหยัดไปนั่นแหละ เขาเขาลองเพลงมาปิดนะ
เออว่ะ
ว่า โอ้แต่เพิ่นยังถ่วงยังว่าพระเอกเนาะ
ว้ายบ่ต้องบ่ต้องห่วงเลยแล้ว
เสียบยังเสียบพอพี่หลอก
ตามร้านก็มีให้แต่คอยบ่กล้ากินไหม
ลองไหม
เฮ็ดบ่
อืม
เฮ็ดบ่
บ่
ไปเลย
พี่ก่อนพี่ก่อน
อีเด้อ
อืมไม่ไหว
เคยกินแล้ว
เออ เล่นให้ทัน เล่นให้ทันนะ
เด้เด้เด้
หมดหรือยังทางโน้นหมดหรือยัง
เสียบเสียบโอ้ย
อืม
เกลือปีนะเออคุยคุย ปื๊ดเข้าไป
เฮ้ยเห็นเขากินเลยเขากินเลย พี่ดี
ฮะ
เห็นได้เขากินกันแล้วไม่เคยกินสักทีเนี่ย
พริกอ่ะ
อืม
แซ่บว่ะ
มันมันเผ็ดเท่าไหร่มัน
แม่มีจากไข่วะแม่เอาให้เรากินจากไข่ดู
บอกรอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจออยู่ทำลงทำเดี๋ยวจะหู้
เดี๋ยวเจอซุ้มมัน
มีอะไร
ซุ้มปิ้งเวลาซุ้มปิ้งเวลา
ไม่ต้องเดินไปไกล เห็นอันนี้ไหมป้ายสีน้ำเงิน มาเนี่ยเปิดแล้ว มันเพิ่งเปิดเออไม่ต้องเดินไปไกล โอ้
เบออันกิมอันกิมมือแรงอ่ะ
เนียน ย่างขาฟังปุ๊บเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวมาพบเดี๋ยว มาเจอกันอีกที่นะครับตอนทีมงานติดตั้งวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอกราบสวัสดีครับ